ถ้าคุณมีลูกยาก อยากให้คุณลองฟังคลิปนี้ดู ว่าคุณมีภาวะ PCOS หรือถุงน้ำในรังไข่หลายใบหรือเปล่า PCOS เนี่ยย่อมาจาก Polycystic Ovarian Syndrome นะครับ มันเป็นภาวะที่เกิดจากการที่ในรังไข่ มันมีถุงน้ำอยู่หลาย ๆ ใบ พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บ มันไปรบกวนการทำงานของรังไข่ ทำให้การตกไข่นั้นผิดปกติ ทำให้รอบเดือนผิดปกติไปด้วย จึงทำให้มันมีบุตรยากนั่นเอง สาเหตุหรือปัจจัยเสี่ยงคุณฟังดีๆ มันมีหนึ่งอย่างที่เกิดจากภายใน และอีกสามอย่างที่เกิดจากเราทำเอง หนึ่งอย่างที่เกิดจากภายในนั้นก็คือเรื่องของพันธุกรรมครับ ถ้าสมมุติว่าในประวัติครอบครัวมีใครที่มีอาการหรือภาวะถุงน้ำหลายใบในรังไข่อยู่แล้ว ใช่เรามีแนวโน้มที่จะเกิดภาวะแบบนี้ได้มากขึ้น แต่อีกสามอย่างส่วนใหญ่แล้วเราทำเอาเองทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราทานของหวานเยอะเกินไป เราทำตัวเองให้มีการอักเสบในร่างกายมากเกินไป รวมไปถึงเราทำตัวเองให้ฮอร์โมนไม่สมดุล ของพวกนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าเราจะแก้ไขยังไง แต่ผมขอพูดนิดนึงก่อนว่าคนส่วนใหญ่ที่มีภาวะมีถุงน้ำในรังไข่หลายใบ จะตกอยู่ในสองประเภทนี้ ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่นะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ สองประเภทนี้ครับ ประเภทที่หนึ่ง คนที่น้ำหนักเกินหรืออ้วน ประเภทที่สอง คนที่มีพฤติกรรมกินอาหารผ่านกระบวนการมาก แล้วกินอาหารจากธรรมชาติน้อย คนสองกลุ่มนี้ครับ มักจะมีแนวโน้มทำให้ตัวเองเป็นถุงน้ำในรังไข่หลายใบได้มากกว่าคนที่ควบคุมน้ำหนักดี แล้วก็ทานอาหารจากธรรมชาติมากกว่าอาหารผ่านกระบวนการ คราวนี้มาคุยในเรื่องของอาการของถุงน้ำในรังไข่หลายใบกันบ้าง มันแบ่งเป็นสามกลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกในเมื่อเกี่ยวกับรังไข่กับมดลูกใช่ไหมครับ มันก็คืออย่างที่ผมพูดตอนต้นเลย การตกไข่มันผิดปกติ พอการตกไข่ผิดปกติปุ๊บ ประจำเดือนก็มาผิดปกติ นี่คือกลุ่มอาการที่หนึ่ง กลุ่มอาการที่สองครับ ขนเยอะมีสิวผิวมันนะ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าผู้ที่มีภาวะแบบนี้เนี่ยมักจะมีฮอร์โมนเพศหญิงน้อยใช่ไหม มันก็เลยตกไข่ผิดปกติใช่ไหม คือฮอร์โมนเพศหญิงมันปั่นป่วน การทำงานของฮอร์โมนเพศชายก็เลยสูงขึ้น androgen หรือฮอร์โมนเพศชายเนี่ยผู้หญิงก็มีนะครับ มันก็จะทำให้มีหนวด สิวขึ้นบางคนไม่ว่าจะหนวดจะสิวเนี่ยนะฮะก็คือขึ้นได้ทั้งที่หน้าที่ตัวนะฮะ แล้วก็ผิวมันไปด้วยนะนี่คือกลุ่มอาการที่สองส่วนกลุ่มอาการที่สามก็คือเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักขึ้นบ้างละ คุมน้ำหนักไม่ได้ลดน้ำหนักยากบ้างละและนี่คือสามอย่าง นะฮะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มอาการถ้าอย่างนั้นวิธีป้องกันรักษาทำยังไง ถ้าคุณต้องการที่จะป้องกันหรือรักษาที่สาเหตุ ผมบอกเลยว่ามันอยู่ที่การดูแลสุขภาพองค์รวม เช่นเมื่อกี้ผมพูดไปแล้ว ควบคุมน้ำหนักสิครับ ควบคุมน้ำหนักวิธีอะไร กินอาหารผ่านกระบวนการให้น้อยลงกินอาหารจากธรรมชาติให้มากขึ้น เพราะว่าไออาหารผ่านกระบวนการเนี่ย อาหารพวกนี้มีพลังงานเยอะแต่สารอาหารน้อยมันทำให้คุณได้แค่ความอิ่มเชิงปริมาณแต่มันไม่มีความอิ่มเชิงคุณภาพ ฉะนั้นถ้าคุณกินอาหารจากธรรมชาติมากขึ้น มันก็จะเป็นกลับกันเลยคือคุณได้สารอาหารเยอะพลังงานน้อย ในขณะที่คุณมีพื้นที่ในกระเพาะจำกัดคุณกินอาหารที่มีคุณภาพดีๆเข้าไปคืออาหารจากธรรมชาติ คุณก็ได้สารอาหารมากขึ้นแต่คุณได้พลังงานน้อยลง คุณก็จะอิ่มเชิงคุณภาพพร้อมกับการได้สารอาหารเยอะขึ้นได้พลังงานน้อยลง มันก็จะเอาไป burn เนอะร่างกายพอได้พลังงานน้อยลงก็เอาเอาไขมันสะสมที่เก็บไว้ในใต้ผิวหนังเนี่ยเอามา burn มากขึ้นคุณก็จะควบคุมน้ำหนักได้ดีขึ้น เห็นไหมดูแลองค์รวมไหมนอกจากนั้นคุณต้องออกกำลังกายการออกกำลังกายมันไม่ใช่แค่เรื่องของการ burn ไขมันเท่านั้น แต่มันเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายไม่ว่าจะเป็นที่สมองหรือช่องท้องเนี่ย ผลิตฮอร์โมนได้อย่างปกติมากขึ้น อะไรที่มันผลิตน้อยเกินไปมันก็จะได้ผลิตเพิ่มขึ้นมานะ นี่คือเรื่องของการดูแลสุขภาพองค์รวมสิ่งที่คุณจะต้องทำอย่างจริงจังอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องลดหรืองดน้ำตาลเพราะว่าไอ้น้ำตาลเนี่ยครับนอกจากมันจะทำให้เราเนี่ย อ้วนขึ้นแล้ว มันยังไปทำให้เกิดความอักเสบในร่างกาย เมื่อกี้ผมบอกแล้วไง ความอักเสบในร่างกายเป็นหนึ่งในสามอย่างของปัจจัยและสาเหตุที่เราทำเอาเองแล้วทำให้เราเกิดภาวะ ถุงน้ำในรังไข่หลายใบนะเพราะฉะนั้นถ้าเรางดน้ำตาลได้จะดีมากๆสุดท้าย ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแก้แล้วมันยังไม่หาย ผมแนะนำว่าคุณต้องไปพบแพทย์แล้วล่ะ มันก็คงต้องใช้ วิธีการทางการแพทย์ช่วยเหลือ แต่ นะผมพยายามส่งเสริมการดูแลสุขภาพองค์รวมการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน เพราะฉะนั้นถ้าแก้ที่สาเหตุได้แก้เถอะครับ เพราะแม้คุณไปหาหมอ แล้วหมอช่วยให้คุณตกไข่ได้ปกติจนมีลูก แต่คุณมีลูกเสร็จ แม้กระทั่งตอนตั้งครรภ์คุณไม่เปลี่ยนพฤติกรรมคุณยังกินอาหารแย่ๆเหมือนเดิม หรือคุณ อ่ะถ้าคุณตั้งครรภ์คุณกินอาหารแย่ๆเหมือนเดิมนี่คือลูกคุณก็ได้ของไม่ดีไปด้วยนะ หรือคุณคลอดลูกออกมาแล้ว คุณยังกินอาหารแย่ๆเหมือนเดิม คุณก็ยังสะสมน้ำหนักต่อไป ผมว่าอย่างเงี้ยไม่ดีกับตัวคุณเองในระยะยาวแน่นอน เพราะฉะนั้นกลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเอง ด้วยการดูแลสุขภาพองค์รวม แล้วสุขภาพโดยรวมของเราก็จะดี มันไม่ใช่แค่เรื่องของการมีถุงน้ำในรังไข่หลายใบเท่านั้น